Welcome to my channel PickupMax.
วันนี้เราจะมาพูดถึง โตโยต้า มินิ แลนด์ครุยเซอร์ จี รถที่ออกแบบมาเพื่อความแข็งแกร่ง ความหรูหรา และการผจญภัย ถึงจะเป็นรุ่นมินิ แต่เต็มไปด้วยพลังและเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้เป็นรถที่น่าสนใจตั้งแต่แรกเห็น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ ที่มีโลโก้โตโยต้าชัดเจนไฟหน้าเลดและไฟ Daytime Running Light ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและความหรูหรากันชนหน้ามีความแข็งแรงออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสภาพถนนเส้นสายของตัวถังดูทันสมัย และดุดันล้ออลลอยเพิ่มความพรีเมียม และให้ภาพลักษณ์ที่ทรงพลัง มองจากด้านข้างรถรุ่นนี้แม้จะมีขนาดกระทัดรัดแต่ก็ดูแข็งแกร่ง ระยะความสูงจากพื้นดินมาก พอที่จะลุยเส้นทางขรุขระได้อย่างขนาดใหญ่ และซุ้มล้อที่ชัดเจนทำให้ดูเป็นรถออฟโรดแท้จริงโครงสร้างแข็งแรงให้ความปลอดภัย และทนทานสามารถใช้งานได้ทั้งในเมือง และเส้นทางภูเขาที่สมบุกสมบัน ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกหรูหรา และสะดวกสบายเบาะหนังคุณภาพสูง นั่งสบายแม้ ในการเดินทางไกลหน้าจอสัมผัสอินโฟเทนระบบปรับอากาศอัตโนมัติ และระบบนำทางทันสมัย ช่วยให้การเดินทางสะดวกยิ่งขึ้นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และหน้าจอดิจิทัล เพิ่มความสะดวกในการขับขี่ ในด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ของ โตโยต้า มินิ แลนด์ครุยเซอร์ จี ให้พลัง และแรงบิดที่ยอดเยี่ยมเหมาะ ทั้งการขับในเมือง และการผจญภัย นอกถนนระบบขับเคลื่อนสี่ล้อช่วยให้ขับผ่านทรายโคลนและหินได้อย่างมั่นใจระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสภาพถนน และยังมีอัตราการประหยัดน้ำมันที่คุ้มค่า โตโยต้า มินิ แลนด์ครุยเซอร์ จี จึงเป็นรถที่รวมทั้งความหรูหราความแข็งแกร่ง และความพร้อมในการผจญภัย เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่ไปได้ทุกที่และสะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่ได้อย่างแท้จริงนี่ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นสไตล์การใช้ชีวิต เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ โตโยต้า มินิ แลนด์ครุยเซอร์ จี คือรถที่รวมความแข็งแกร่งความหรูหรา และความคล่องตัวไว้ในคันเดียว ถึงจะมีขนาดกระทัดรัดแต่ก็มาพร้อมสมรรถนะที่ไม่ธรรมดารูปลักษณ์ภายนอกดูดุดันทันสมัยทำให้โดดเด่นบนท้องถนน และพร้อมลุยทุกเส้นทาง ด้านหน้ากระจังหน้าขนาดใหญ่โลโก้โตโยต้าที่โดดเด่นไฟหน้าเลดและ Daytime Running Light ให้ความรู้สึกพรีเมียม และทรงพลังเส้นสายของตัวถังถูกออกแบบมาอย่างสวยงามและดึงดูดสายตา ด้านข้างรถมีความสูงจากพื้นดินที่เหมาะสมอย่างขนาดใหญ่ และโครงสร้างแข็งแรงทำให้มั่นใจได้ ในทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือเส้นทางออฟโรด ภายในห้องโดยสารหรูหรา และสะดวกสบายเบาะหนังคุณภาพสูงระบบอินโฟเทนที่ล้ำสมัย และระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ ช่วยให้ผู้ขับและผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบายสูงสุด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และหน้าจอดิจิทัล เพิ่มความรู้สึกทันสมัย